เกม Getting Over It และนี่คือแผ่นรองเมาส์เมาส์เพจที่ผมใช้ นี่คือมือผม นี่คือนิ้วผม ประมาณนี้หนึ่งสอง สาม fuck เล็กไปไหนเนี่ยน่ารักจังเลย ดูความเก่าของมันนะฮะ ดูความเก่าของมันนะฮะ ไม่โฟกัส โฟกัส โฟกัสนะครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ โฟกัสหน่อยครับ เออ โฟกัสแล้ว เนี่ย การแกะออกมานะฮะ แม่งติดกระโต๊ะ เป็นยางที่แบบหลุดติดกระโต๊ะแล้วฮะ อันนี้ ใช้มานานจริงฮะ บอกเลย คือเกมเนี่ยฮะ มันไม่ได้อยู่กับแผ่นรองเมาส์เลยฮะ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเมาส์อะไรเลยฮะ เมาส์ SteelSeries นี่ออกไปเลยฮะ ออกไปเลยฮะ พี่ดอมได้กล่าวไว้ว่ารถเราไม่เกี่ยว เกี่ยวกับคนที่หลังพวงมาลัยนะฮะผม แบงโจสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็อยู่กับเกม Getting Over It ก็มาเจอส้มเช้งใหม่เนี่ย วันนี้เราจะมาไต่เขากันแบบจริงจังนะฮะ แบบหินนะฮะ แบบไต่หินเลยอะ โอ้โห มันจะสุดยอดแค่ไหนกันเชียวฮะ เอ้ยว้า กูเพิ่งเริ่มคลิปอีสัตว์ โอเคครับ มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว โอเค รอบนี้เรา จะทำให้ได้นะ โอเค ผมจะ เอาจริงแล้วฮะ รอบนี้ ผมจะ ก้าวข้ามฝ่าฟันผิดฝั่งฟานได้ยังไงวะ มือขวาที่เราสั่งสมมันมานาน สิ่งที่เราตำอะไรสักอย่าง มือขวาที่เราสั่งสมมันมานาน เฮ้ย เฮ้ย What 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 the What ลูกพ่อ ลูกพ่อเอาวะผมว่า ต้องมีประเด็นฮะรอบนี้ นี่ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ดิโอเคอันอันนี้อันนี้คือถ้าพลาดนี่กู กู มันมัน easy อ่ะ คือมุมมันมันมันก็ไม่ได้ยากอะไรอะตรงเนี้ย โอเคถ้าถ้าไม่ตกก็ก็ดีไปอ่ะ โอเค อ๋อ ผมว่าเราต้องมีสมาธิครับเราต้องมีสมาธิในการ ที่จะ ก้าวข้ามต่อไปฮะ เสือบ้านนั่นคืออะไรเนี่ย คือกูต้องเกาะยังไงเนี่ย ฮุบ เฮ้ย เชี่ยโอ้โห โอ้โหเสือเกือบยาวแล้วเกือบยาวไปยันเจอพี่สไลเดอร์พี่ที่คุณเคย กูเกือบเจอหน้าเขาแล้ว หุยโอเคได้ได้โอเคต้องเชื่อมือตัวเองฮะ ต้องเชื่อมือตัวเองฮะ ไปฮะ ฟึบฟึบ ฟึบ ฟึบ โอเค อีได้อยู่ได้อยู่ ไม่ถึงก็ เอ้ยมันติดนิ้วโป้งมัน มันติดนิ้ว อ๋อ โอเคโอเคผมมาจุดๆนี้ได้แล้วผมมาได้แล้วสุดยอด เยี่ยมจริงๆเยี่ยมทำหน่อยเยี่ยมมากทำอัพทำอัพนะทำอัพ <laughs> ชูนิ้วโป้งฮะทำอัพโอเค โอเค เฮ้ยเฮีย ตกใจสัตว์ไอ้เฮ้ยมึงประจำสแกร์อะไรกูอีกใจสั่นเลยฮะใจสั่นมากกว่าเดิมฮะตอนแรกก็ใจสั่นอยู่แล้วนะตรงนี้ฮะมันเป็นแค่แง่งหน้าต่างนะฮะแง่ง หุยโอ้โหก่อได้ฮะ โอ้โหไม่คิดไม่คิดเลยว่าจะมีวันนี้นะฮะวันที่เรา ได้ ได้ได้ขึ้นมาถึงจุดจุดนี้นะฮะต้อง โอ้โหถ้าเป็นเวทีนี้กูกล่าวขอบคุณทุกคนแล้วนะ ฟึบโอเคโอ้โหไปฮะยาวฮะยาวไปฮะจังหวะนี้โอ้โห โอ้ยเชี่ยหินนี้ เป็นปัญหาละ ยังไงล่ะเนี่ยฮะ ต้องค่อยๆฮะวืบ ได้เว้ย ไปโอ้โหยาวยาวโอ้โห โอ้โหเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยมาตรงนี้ได้ไงวะกูเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห ผมว่า น่าจะได้นะ น่าจะมา ฮุบ ชึบ ชึบ โอ้โหแล้วจะขึ้นไปยังไงวะน่าไอ้เหี้ย เดี๋ยวต้องไต่เหรอ ฮุบ เอ้ยเอ้ยได้ได้ได้อือหือ เอาอะไรไปได้วะเดี๋ยว ผมว่าผมต้องโดดจากตรงนี้วะ มึงยากกับสไลเดอร์อีกไอ้สัส โอ้ เฮ้ย เอ้าโหตรงนี้ก็ได้เหรอโอ้หมวก เอาอ้าวไปแล้วหมวก อ้าวกำลังชื่นชมซะหน่อยว่าเออ โอเคฮะตรงนี้ต้องไปไงต่อฮะเดี๋ยวก่อนนะฮะเดี๋ยวก่อนข้างบนมีฮะแต่ข้างล่างผมอยากรู้ว่ามันคืออะไรฮะ เอ้ามันคือทาง มันคือทางโง่ๆฮะ แล้วต้องทำไงอุ้ยอุ้ยเด้งเด้งเฮ้ยข้างบนมี snowman ด้วย <laughs> เพิ่งเห็น ผมว่า ไอ้มันต้องขึ้นไปวะมันต้องเด้งขึ้นไปวะ มันต้องเด้งให้แรงอ่ะแล้วก็ไปเกาะไอ้ตรงแง่งเหล็กเขียวๆปึ๊บเฮ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้ กูกูมาแบบงงๆอีกแล้ว
แค่ไหนก็ไป เธอ ไม่มีคำว่าสูงว่าได้ ใจ เธอ จะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะฝ่าไป ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ